สวัสดีครับนักเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ จากการแชร์ Canva นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ คัดลอกนะครับลิงก์ จากนั้นนะครับเข้า แอปเบราว์เซอร์นะครับ ของ iPhone ก็เป็น Safari นะครับ กดวางนะครับ วางเบราว์เซอร์นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะขึ้นหน้าแอปของเรานะครับ ในมือถือนะครับ สวยงามนะครับ จากนั้นให้นักเรียนกดแชร์นะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ กดปุ่มแชร์ เลื่อนนะครับขึ้นนะครับ เพิ่มไปยังหน้า Home นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ของครูก็ Canva AI Code นะครับ กดเพิ่มได้เลยนะครับ หลังจากเพิ่มเสร็จนะครับ นักเรียนก็จะเห็นนะว่าของครูก็เป็น Canva AI Code นะครับ ครูลอง test เข้าไปดูนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ